สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ตีจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกอ่องเจนะฮะก็จะเป็นเมนูน้ำพริกทางภาคเหนืออีกตัวหนึ่งนะที่เอามาทำเจแล้วอร่อยไม่เบานะเห็นหลายที่เขาทำกันนะครับรวมถึงบ้านผมด้วยเนาะก็จะ มีวัตถุดิบแปลกๆนะมาแนะนำให้ดูแล้วก็จะอ่า บอกด้วยว่าพวกของเจพวกนี้ซื้อที่ไหนได้บ้างนะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมที่เหลือกันเลยครับ ส่วนผสมของน้ำพริกอ่องเจนะฮะก็จะมีนี่เลยเป็นเต้าหู้แข็งนะฮะที่บี้ๆนะคร่าวๆให้มันคล้ายๆหมูสับนั่นเองนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะฮะลูกเล็กหั่นผ่าครึ่งก็ได้นะตามความเหมาะสมนะครับอันนี้จะเป็นโปรตีนเกษตร ที่จะ เป็นคล้ายๆหมูสับอย่างนี้นะฮะคือเป็นแบบว่าบดๆนิดนึงเป็นบดๆเส้นๆเนาะจะได้มี รสสัมผัสผิวสัมผัสที่แตกต่างกันนะฮะอร่อยเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกพริกแกงเผ็ดนะฮะหรือพริกแกงคั่วก็ได้หรือถ้าไม่มีจริง ชอบพริกแกงแดงก็สามารถใช้ได้นะครับอันนี้เป็นแบบเจเลยถ้าทางบ้านไม่มีแบบเจก็ตัดกระเทียมนะฮะกะปิออกไปบางคนไม่ทานหอมแดงด้วยตระกูลหอมรากผักชีทั้งหลายก็ตัดออกไปหมดได้เลยนะครับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น กะปิเจครับซึ่ง ร้านร้านเจที่ผมไปซื้อเนี่ยเขาแนะนำมาว่าใช้เนี้ยอร่อยมากหรือว่าจะเป็นพวกถั่วแหนบก็ได้แบบเหมือนพวกน้ำพริกอ่องดั้งเดิมเลยนะพวกเป็นพวกถั่วเน่า ย่างแบบภาคเหนือส่วนเต้าเจี้ยวเนี่ยผมไม่แนะนำนะซึ่งก็เห็นมีคนใช้บ้างเหมือนกันผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยนะฮะสำหรับอัตราส่วนนะฮะเกือบลืมนะ <laughs> สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะใส่น้ำมันตามลงไปแล้วก็ร้อนเหมือนกันนะฮะ เอาเต้าหู้ลงไป รวนสักนิดหน่อยนะฮะ รวนแบบไม่ต้องไปรวนมันมากเดี๋ยวมันจะเละเอาแค่แบบว่าฉ่านะประมาณว่าฉ่าน้ำมันเท่านั้นเองนะฮะ ให้มัน แห้ง นะขึ้นมานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เขี่ยนิดๆได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่ารอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ครับ ตอนนี้นะฮะก็เต้าหู้ก็จะมีเหลืองๆบ้างนิดนึงแล้ว นะเราเขี่ยๆมานะฮะแล้วก็พริกแกงลงไปผัดได้เลยนะจ๊ะ ให้พริกแกงเนี่ยหอมสักหน่อย อ่า เอาไปรวนไปผัดกับน้ำมันนี่แหละนะครับ จะเบาไฟลงสักนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป โอ้ย ตีให้มันแตกๆนะครับผัดจะได้ง่ายๆ ตอนนี้เนี่ยกลิ่นเริ่มหอมมากๆเลย ต่อจากนี้เราก็จะตามไปด้วยนะฮะ กะปิเจนั่นเองนะครับมันก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นมันมีรูปถั่วอยู่มันก็คงจะทำจากถั่วแล้วก็ปรุงแต่งอะไรสักนิดหน่อยแหละนะฮะ ก็สรุปแล้วคล้ายๆกับไอ้เจ้าถั่วแหนบเลยเนาะ ก็น่าจะแทนกันได้ดีนะครับ ใส่ไปนิดเดียวก่อน อ่า สังเกตว่ากะปิก็เค็มแล้วพริกแกงก็เค็มแล้วนะฮะทางบ้านอาจจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วก็ได้นะอาจจะตัดด้วยน้ำตาลปี๊บหวานๆนิดนึงก็ได้ให้มันรสกลมกล่อมนะฮะนัวๆเข้าไปเนาะ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเข้ากัน นะตามไปด้วยมะเขือเทศเลย ผัดมะเขือเทศสักหน่อยให้น้ำเขาออกมา นั้นมีกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงนะครับตอนนี้เต้าหู้นี่ก็ เหลืองๆด้วยเห็นไหมเข้ากัน เหมือนหมูสับเลยกินไปกินมาแล้ว ตามด้วยเจ้า โปรตีนเกษตรนะครับแบบ แบบว่าเหมือนหมูสับคล้ายๆหมูสับเนาะเต้าหู้ก็จะนิ่มในระดับหนึ่งไอ้นี่ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยนะฮะอร่อยเลยแหม ผัดต่อไปครับ แล้วก็เติมน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะ รออีกประเดี๋ยวหนึ่งให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะปรุงรสกันไหมนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมหลังจากเมื่อกี้เนี่ยผมก็เคี่ยวไฟอ่อนไปแป๊บนึงเนี่ย น้ำมงน้ำมันมันก็จะลอยขึ้นมานะฮะส่วนมะเขือเทศเนี่ยก็จะนิ่มใช้ได้นะครับ ก็เป็นว่าตักเสิร์ฟได้เลยนะมา กินเลยดีกว่านะฮะ ปาบเทลงไป ฮึ่มฮึ่มโอเคครับเท่านี้ก็พอเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะฮะถ้าเกิดชอบแบบว่าน้ำพริกอ่องที่แฉะแฉะ แฉะแฉะนะก็ใส่น้ำเข้าไปนะฮะเพิ่มอาจจะต้องเพิ่มรสชาติซีซั่นปรุงรสให้มันเค็มนิดหนึ่งก็ได้แต่ถ้าคลุกคลิกก็ประมาณนี้ก็พอนะฮะเดี๋ยวน้ำในมะเขือเทศมันก็จะออกมาอีกนะครับเอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยทางบ้านลองไปทำกันดูนะฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ food travel dot ที วี ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีครับ